สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายวันนี้มานะคะ
วันนี้
ก็จะพาทุกคนมาอยู่ที่โรงงานพ่อก็ซื้อน้ำปั่นมาฝากแล้วค่ะ
มาถึงนะคะ
น้ำร้านนี้อร่อยมากไรพ่อต้องซื้อมาให้ตลอดนะคะ
และเมืองที่
และถ้าไปวันไหนก็ซื้อมาตลอดเลยถ่ายคลิปอยู่ที่บ้านมาอยู่โรงงานกันก่อน
วันนี้ยังไม่
ตอนกลางวันนะคะ ก็จะมาอยู่โรงงานขายของเฝ้าร้าน
วันนี้นะคะ
ลูกน้องก็ทำงานอยู่ที่ร้านกันปูนทำพื้นนะคะก็เชื่อมประตูเลยค่ะก็มีลุงหนูแล้วก็ปู่เพลงมาทำงานนะคะ
เท ลุงตุ๋ย อันนี้
ส่วนพ่อก็ไปทำงานข้างนอกด้วย แล้วก็อยู่ที่โรงงานด้วยเดินมาไม่ได้พักเลยค่ะ
เดินไป
อากาศช่วงนี้ก็ร้อนร้อนแข็งมานะคะ
ไปซื้อน้ำ
ต้องซื้อวันละ 3-4 รอบเลยค่ะ
และค่ะ
จากบ้านไปร้านค้าและมาถึงโรงงาน โอ้ยน้ำแข็งละลายหมดแล้วจ้าต้องเชื่อน้ำแข็งละลายเพราะอากาศร้อนนี้ตอนเช้ามาก็เลยตัดปัญหาด้วยการลงน้ำแข็ง1กระสอบจากรถเลยจ้านำมาใส่กระติกไว้มันจะได้อยู่ได้ทั้งวันแต่ก็ไม่เหลือค่ะ
ไม่เชื่อก็ต้อง และวันนี้ และนำ
ละลายเหมือนเดิมไม่รู้ว่าจะไปมุดหัวอยู่ที่ไหนแล้วอากาศร้อนเหลือเกินถึงนะคะ
ไม่ พอมัน
ก็ไปซื้อน้ำมันเครื่องมาใส่รถเลยก็เป็นอู่นะคะ
อันนี้ค่ะ
ก็คือเป็นเปแขวนไว้บนต้นมะม่วง <laughs> แขวนไว้ล่างต้นมะม่วงแรกว่าจะพากอย่างมีสติ
ตอน
อันนี้สติจะไปแล้วระแวงไปนะคะ
นอนไป
ว่ามะม่วงจะตกใส่ตอนก็เดินไปเดินมาค่ะ
น้องไหน
ปกติอยู่แต่บ้านดูแต่ทีวีอยู่ที่เรียกมาอยู่โรงงานได้โอ้ยลำบากเทะลงคลิปวันละ2คลิปนะคะ
กว่าที่บ้าน ก็จะลง
แต่ว่าลงช่องละเพจนะคะ
คลิป
ช่องหลักแล้วก็จะเป็นช่องที่ลงบ่อยก็คือ Poy prang Channel คลิปทุกวันแล้วก็ลงบ่อยด้วยนะคะ
ก็จะลงคลิป
วันละ 1 คลิปก็คือพี่ปอยกับน้องปังแฟมิลี่ภาษาไทยเลยนะคะ
เพจสำรอง คือเป็น
สามารถ search ตามนี้ได้เลยค่ะ
สามารถค่ะ
ไปกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม <laughs> พูดอยู่นั่นแหละกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคลิปได้นะคะ
แล้วก็ไปดูคลิป
จะลงคลิปช่องนี้1คลิป ช่องนั้น1คลิป แต่ช่องนี้อาจจะไม่ลงบ่อยแต่ว่าก็ลงนะช่องนี้ก็อาจจะลงทุกวันทั้ง2ช่องเลยไม่ใช่คลิปซ้ำกันแน่นอนค่ะ
และนะคะ และไม่ค่ะ
เป็นคนละคลิปถ่ายทุกแนวทุกสไตล์ค่ะ
ในการคลิป
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนกินก็ถ่ายทำงานบ้าน vlog ก็
ไปเที่ยวก็
ถ่ายเมาส์มอยก็ถ่ายถ่ายชีวิตประจำวันชนบทถ่ายทุกอย่างทำทุกอาชีพที่สามารถทำได้แม่จ๋าก็จะมาเช็คของนะคะ
อันนี้ได้
แล้วก็จัดของใส่ชั้นวางของค่ะที่โรงงานเยอะมากเลยค่ะ
บอกเลยฝุ่นที่
ปัดเท่าไหร่ก็ไม่หมดบ่ายเราก็อยู่ที่โรงงานนะคะ
ตอน
พอเย็นมานะคะ ก็จะมาทำกับข้าวอยู่ที่บ้านค่ะ
วันนี้นะคะว่าจะมารับบทเป็นคน
กินง่ายๆ1วันก็ยังง่ายก็จริงแต่ไม่กินน้อยนะ
กินดี นี้จะ
มาต้มไข่แต่ไม่ต้มไข่แค่อย่างเดียวว่าจะตำส้มตำด้วยเอาอีกแล้วเหรอ
ด้วย
กินส้มตำมาประมาณ 4-5 วันแล้วคาดว่าน่าจะกินต่อไปจนกว่ามะละกอจะหมด
และแล้ว
อันนี้ใกล้หมดแล้วนะ เหลือประมาณ1ลูก ทนเอาก่อนนะ จะตำอีกก็ว่ากันการทำอาหารอย่างอื่น
ถ้าอยากดู
รอให้รับชมและลุ้นคลิปต่อไป อาจจะทำอาหารอย่างอื่นก็ได้ขอนะ
แต่วันนี้
ขอตำส้มตำก่อนเป็นเมนูไม่ได้แปลว่าชอบกินแต่ส้มตำนะ
ก็ไม่โปรด
แต่หมายถึงว่าตอนเช้าตอนกลางวันก็กินอาหารปกติกินป่นกินแกงกินอะไรปกติมากเลยเย็นมาพระอาทิตย์ตกเย็นมาแม่พ่อตำส้มตำให้กินหน่อยอยากจะกินส้มตำพ่อก็ไปไต้ปลามานะคะ
กินอาหารผัด พอตกค่ะ ตาม
ไม่รู้เขาเรียกไต้ปลาหรือดักปลาที่เขาเอาซุ้มไปแบบว่าไปทุ่งนาด้วย 2-3 ตัวเลยค่ะ
ได้ประมาณด้วย
เอามาไว้แกงและต้มกินจากธรรมชาติบ้างนะคะ
มาอยู่หากิน
ส่วนใหญ่ก็มีแต่พ่อไปค่ะ ส่วนหนูก็ไปบ้างไม่ไปบ้างกับบอกว่าพ่อรีบกลับมาได้ยินเสียงแบบว่าเหมือนฝนจะตกเสียงฟ้าร้อง
พ่อแม่
แต่ที่จริงแล้วมันไม่ตกจ้า โอ้ยสมาหลอกกันได้หลอกกันดีตกแน่ก็ได้ดอกฮอนน้องหิวนะคะ
โอ้เอา
และหญ้าก็หมดค่ะ ดังนั้นไม่มีหญ้ากินแล้วมันก็เหมือนฝนจะตกแล้วก็มืดแล้วไม่รู้ว่าจะไปเกี่ยวที่ไหนมาให้กินถั่วฝักยาวที่ยายสาวให้นะคะ
ก็เลยไปเอา
อยู่ในตู้เย็นค่ะมาแบ่งหนูกิน โอ้ยล่าสุดกินดีกว่าเราน้องนะคะ
อันนี้แล้ว
ก็มากินข้าวค่ะ แล้วก็ดูทีวี เอาที่เธอสบายใจ
อันนี้ก็มาทอดปลากินกับส้มตำค่ะ ต้องมีกับแกล้มเมื่อวานกินกับลวกหมูยอแล้วก็กุนเชียงทอดกับทอดปลาแล้วก็ต้มไข่กินง่ายๆบอกแล้วว่าต้นคลิปบอกว่าวันนี้จะหัดกินคนง่ายๆ
วันนี้กิน
แบบเป็นคนง่ายๆอุ้ยกินมาจากไหน
ก็มีป่นตอนกลางวันด้วยค่ะกินได้นะคะ ดังนั้นก็จะมาป่นมากินค่ะ แล้วก็มีลวกผักด้วยผักก็คือผักดอกแคอ่าวหรือว่าดอกแคนา
มาเริ่มตำส้มตำกันเลยค่ะ วันนี้แม่ตำนะคะ เมื่อวานพ่อตำค่ะ เปลี่ยนมือตำอีกแล้วพรุ่งนี้ใครตำนะหนูตำไหม
ก็รอลุ้นคลิปต่อไปนะคะ แต่ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะคะเผื่อพรุ่งนี้ทำอาหารอย่างอื่น หรือพรุ่งนี้อาจจะไม่ทำกับข้าวก็ได้ลงคลิปอยู่เด้อพี่น้องโยโยโยแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วก็น่าทานมากไหมคะน่าทานค่ะไปกินกับแก้มตอนเย็นอร่อยมาก
แต่ว่าได้ พี่น้อง นี่ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วน่ากินไหมคะ มากินด้วยกันค่ะ
อันนี้ก็เป็นน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งที่ว่าอย่างที่บอกนะคะ เอามาใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ
มันก็ไม่ละลายนะคะ เพราะว่าช่องฟิตเย็นมาก เย็นกว่าขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ก็ช่องฟิตนี่แหละ <laughs> ไม่ได้เวอร์นะ พูดความจริงน้ำแข็งยังไม่ละลายเลยอยู่เข้าไปอยู่ก็คงจะพูดว่าหนาวมาก
ถ้าคนตัวจิ๋ว
เพราะหนาวตลอด 24 ชั่วโมงแบบนี้นะคะ
มาใส่แก้ว
แล้วก็กดน้ำกินบอกเลยชื่นใจ
เห็นพ่อทำแบบ
แบบนี้แต่สุดท้ายหนูไปแย่งพ่อกินค่ะ ไปแย่งกินพ่อออกกำลังกายและกินได้น้อยแล้วนะ
ก็บอกให้กิน
แต่มันก็เลิกบ่ได้ มันเลิกไม่ได้ แต่มันก็เลิกไม่ได้ พ่อบอกคำนี้คือจบเลย
ค่ะได้เวลากินข้าวแล้วนะคะ
ทุกคนน่าจะเบื่อแล้วนะคะ แต่หนูยังไม่เบื่อนะ ส้มตำยังเป็นของโปรดของหนูไม่รู้ว่าจะเบื่อไง
แต่พูดอยู่
เมื่อวานก็ตำส้มตำเมื่อก่อนก็ตำส้มตำวันนี้ก็ตำส้มตำแต่มีส้มตำมาทำตัวเหมือนคนไม่เคยกินมะละกอเลยนะคำตอบคำว่าถูกแล้วค่ะจากมะละกอที่บ้านหยาบมากหยาบมากหยาบก็คือหยาบมากก็กินได้นะคะ
แหมตั้ง แล้วใกล้เคียง เนื่องจาก ถ้ามันสุกมัน
ดังนั้นก็ปล่อยให้มันสุกค่ะ แต่ถ้ามาตำดิบๆบ่คือยังไงก็บ่แซ่บมะละกอมาเยอะแล้วก็ไปแบ่งอาตูแล้วก็แบ่งป้าหน่อยด้วยค่ะถ้าไม่แบ่งสงสัยจะตำเป็นเดือนแล้วเนี่ยทำกับข้าวเมนูใหม่ก็ได้นะคะ
ดีที่ยายให้มะละกอ พรุ่งนี้อาจจะ
ต้องรอรับชมค่ะ รอลุ้นไปด้วยกันอย่าทิ้งกันไปไหนนะคะ FC
เดี๋ยวจะบอลงคลิปให้เมืองเด้ <laughs> ครูขอสละ
ช่วงนี้กำลังมานะคะ ไฟกำลังมาขยันถ่ายคลิปทุกวันทุกเวลาซะเลยน่าอร่อยมากเลยนะคะ
พ่อก็กิน
อร่อยเกินหน้าเกินตามาก
กินข้าว 3คนค่ะ3พ่อแม่ลูกส่วนน้องกินอยู่ในบ้านค่ะ
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ